พอดีอยากกินเนาะกลิ่นมาแต่ไกลเลยนะ หอมๆเลย
หมอขนาด เหลืองๆเลย
หวานอะไรหมอนทองระยองครับ
หมอนทองระยอง
ต้านโควิดนะ สวัสดีกับช่อง beerทริปตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่แม่น้ำปิงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะมา ตามหา ทุเรียนนะครับนะเพราะว่าเห็นว่าน้องกวางชอบกินก็เลยจะพามากินทุเรียนนิดนึงนะครับกับยุคโควิดแบบนี้นะครับ บรรยากาศก็ยังสวยงามนะครับ นู่นก็มีคนตกปลานะครับ มาทักทายสาวๆหน่อยคุณนุกเอี้ยงกับน้องกวางเจ้า
สวัสดีค่ะ
พอดีว่า
วันนี้เราจะมาหาผลไม้
ครับผลไม้
ราชาผลไม้
ผลไม้
ใช่ พอดีอยากกินเนาะกลิ่นมาแต่ไกลเลยนะ
ใช่
เจ้า
ไม่ว่าที่อากาศเมืองใหม่
ตามฤดูกาลเนาะช่วงนี้ต้องได้กิน
ครับน้องกวางก็เป็นคนที่ชอบกินทุเรียนอยู่แล้วนะ
แม่นน่ะ
ครับอ่ะมาดูหน่อยนึง
มีหลายเจ้าเลยนะเดินเลาะไปตรงนู้นเนาะตรงนี้เป็นโซนตลาดผลไม้ของกาดเมืองใหม่เจ้าพี่เบียร์
ครับ ครับ
ขายทุกอย่างเลยแต่เราเล็งอันนี้ไว้เดี๋ยวขอเดินเลาะไปหน่อย
ได้ ดูก่อนนะโอ้โหปูสวยๆนะครับ
แพ็คละ 150
แพ็ค 150
สองแพ็ค250
อ่ะเดินดูก่อนครับ
จันทบุรี
ทุเรียนจันทบุรีครับ
130จะได้โลละถูกกันเนี่ย
130แล้วแบบ
ใหญ่มากเลยนะครับ
ภูใหญ่
ลูกใหญ่มากครับ
โอ้ เอ
จะมาถึงบ้านแล้วเนี่ย
มาตลาดนี้ก็ต้องมีการ
เฮ้ย
ป้องกันนะครับใส่แมสนะครับ ก็ยังคึกคักนะครับ ราชาผลไม้ในวันนี้
จอดได้ไหมคะ
ครับ หอมๆเลย
โอ้
ครับ
มีหลายร้านเลย
ตกคนเยอะ
เล็งร้านไหนวะเองคะ
น้องกวางดูร้านไหน สนใจร้านไหนก็จัดเลยนะครับ
ตรงนู้นมีเป็นอันนั้นอ่ะ
มันก็จะมี
ครับ
ฟังปุ้นแห่ง
เดินดีๆเนอะ
ครับ
เลาะไปดูก่อน
ไปที่เรื่อง
ไปเนี่ย โอ้
หอม
อุดหนุนนะแกได้อุดหนุนละ
อ๋อ โอ้ขายทุเรียนเหรอครับเนี่ยอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อเจอคนรู้จัก
รู้จักออฟร้านออฟ มาอุดหนุนเลย
นะ
โอ้แบบแม่
ตอนแรกขายมะพร้าวกลายเป็นขายทุเรียนเฉยเลย
อุดหนุนร้านออฟนี่แหละอยู่ตรงนี้เลย
อุดหนุนเลย อุดหนุนร้านคนรู้จักนะครับ ร้านออฟนะครับนะครับ
น่ากินมาก
โอ้
แต่เราจะเอาแก่นที่โบะเองโบะเป็นเนาะ
ครับ แล้วมะพร้าวขายอยู่หรือเปล่าครับ
ขายอยู่ค่ะ
ขายตอนเช้ากลางวันขายทุเรียนโอ้ขยันมากเล้ย
โอ
จัดไป
ช่วงนี้ทุเรียนมาแรงเอาแก่น
ครับ
เอาภูใหญ่ๆก็ปีสักแก่น
เอาผู้ใหญ่ๆเลยครับพอดีเจอคนรู้จักกันนะครับก็มาอุดร้านนี้แล้วกัน
กรอบนอกนุ่มใน
ฟุกเลย นี่พอเลี้ยงออฟนะครับ
พ่อเลี้ยงอ้อมขายทุกอย่าง
ครับ
ต้องพูดแล้วเนาะพูดกับขายกะ ในส่งให้หมอขนาดนี้
อันนี้โอคาโดนะครับเนาะ
เฮ้ยเอาไปส่งหน่อย
โอคาโดสวยไปเลย
อันนี้ก็ขายกันเนาะ
เจ้าขายค่ะ
โอ้ ปลางามขนาดเลย
ใหญ่ๆเลยเนาะ
โอ้ แม่มาอุดหนุนได้นะเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้เผื่อหามาเจอเนาะเพียเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะโบ๊ะเป็นแกนเลย เอาสวยๆเหลืองๆ เอาหูใหญ่ๆเลยเนอะ
ดูท่าทางขายดีแน่นอน
อันนี้กิโลอ่ะ
ดูเนื้อได้นะน้อง3 โลไปแน่ เอานี่โลตะได130อ่ะ โอ้ หมอขนาด โอ้แข็งนิดนึงแต่ก็กำลังดีติดแค่ได้ภูใหญ่เหรอนี่
แพงนี่นะ อยากได้ผู้ใหญ่เนอะพี่
หมอขนาดกลาง
เหลือง
สาวอันนี้กิโลอ่ะจ้างเหรอ งามเหมือนกันเนอะ
มันอ้วนนี่
โลตะไดนะ
ขายหน้าร้านโล140ตอนนี้ขาย 130
โล อ๋ออันนี้ก็แถมราคาด้วยกะ
จ้า
นี่เป็นทุเรียนหยัง
อันนี้130อ่ะราคา130
หมอนทองเหรอ
น่ากินนะอันนี้ โอ้
อันนี้ไหมล่ะที่ใหญ่เยอะเลย
ใหญ่กว่านี้เลย ใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ไหมล่ะใหญ่ใหญ่ขาดใจมาก
เอาใหญ่กว่านี้
เยอะเลย
ดูเนื้อได้เนาะ
ดูเนื้อได้ค่ะ
เราจ้างดูก่อน โอ้ โอ้ยเบียร์6 โลกินกี่บาทน่ะ น้องกวางใหญ่ๆเอาเล็กๆเราไม่
อันนี้ใหญ่แน่นอน
กวางว่า
793
ถูกใจเลยเนาะ
เลขวันนี้
จัดเลยเราฮอนเนอร์ก่อน
จ้า
กันนี่ก็เสียดายเนาะหมอพ่อคะ โอ้
คนพามันจะพาไหวหรือเปล่า
ฮะ
คนปอกจะปอกไว้ก่อน
ทำไว้ ไว้กะ
แป๊บนะพี่
สวยสวยเลย มาอุดหนุนได้ โอ้เหลืองยังแข็งอยู่เลย
พี่อันนี้กรอบนอกในหรือเปล่าชิมดิ
บะซุกเตือบะซุกเตือ
สุกแล้วเหรอสุกแล้ว
เปรี้ยวจิ้มแหละแข็งไปหน่อย
ไม่แข็งแล้ว
ฮะ
พอดีนะ
กวางลอง
พี่ว่าพี่ชอบเลขก็นิ่มหน่อย
ตัวได้
ถ้ากวางก็โอเค
เปียลองวะ
โอเคนะ
เออมันก็เริ่มนิ่มแล้วนะ
โอเคโอเค
ตัวถ้ากบจะเละไปมากกว่านี้ไง
เฮ้ยกวางยกอันเป็นแกนเนาะ
ขอลองยกกันนะเจ้า
ถ่ายรูป
ไม่ใช่ถุงมือแต่ได้
กวางหรือว่ากวางจะโบ๊ะ ได้เวลาแล้วคนงามโบ๊ะอันนี้อยู่ข้างบ้านเอี้ยงนะเนี่ย บังเอิญจำปีได้เนาะ
ข้างใครนะไม่สูงข้างเหรอ
<laughs> รีบ ไม่ซุงค่ะ ไม่ซุงค่ะ
ไปคุณค่ะ
จ้า เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ตัวเผื่อมีคนอยากมาดูที่ร้านโอ้
โอ้
ป้าอ้อมขายทุกอย่าง มะพร้าวก็มีทุเรียนก็มี
ครับ
แข็งแรง <laughs> เนาะ
โอ้แข็งแรงมากเลยสาว น้องฟางมาเรียนบ้างอะไรบ้าง
อันนี้ ขาวแต่เนื้อเนาะ
นอนบ้าน
เอาแต่เนื้อเลย
ได้มาเลย
ครับ
อยู่บนดอย กันนะได้ปิ๊กออกนะนอนร้านนี่กะ อ๋อ
โขกว่าเขาโบ๊ะกับแป้แน่
เมืองเตอร์ไปเที่ยวยาง
ทุเรียนที่ไหนคะ
ทุเรียนของจันทร์ค่ะ
จันกะช่วงนี้ มาซื้อที่นี่ได้ราคาดีเนาะ มาซื้อการหลวงได้ราคาดีเนาะ
กัดมึงไหม
แล้วการหลวงกับการเมืองใหม่ที่ติดการหลวง ราคาดี นี่โลแต่ใดเนาะ
อันนี้เหรอขายโล140จ้า
จ้ะ ว้าว
เห็นใหญ่ๆเลย
ตกปากเฮ้ยแปลกเหรอ
โอ้ยปลาชอบมากเลยเนี่ย
เนาะ
น้องมาโชว์หน่อยโชว์เป็นภูหน่อย
ปะ
ว้าว
สวยอ่ะสวยสวย
โอ้ เหลืองเหลืองเลยอันนี้ภูใหญ่นี่
สวยมาก
อันนี้แพ็คเท่าไหร่ดอก
อันนั้นขาวแล้วจ้า
ว้าวต้องขอหน่อยขายแล้วครับ
โอ้
จ้า
เหลือแต่ตรงนี้ค่ะ150
โอเคสวย
ว้าว เหลืองเหลืองเลย เออสุกกำลังดีแล้วเนาะ
สุกกำลังดีค่ะ
อ๋อโท
นี่แหละแบบนี้แหละสวย ชิมหน้าร้านเลยเนาะ
พิมพ์เดี๋ยวถ่ายรูปนี่
อันนี้
น้องเขาคล่องแคล่วมากอะชอบอะ เห็นเหมือนจะง่ายนะน้องแมวเนาะ
แกนกะกี้ของงามนะเนี่ย แกนกะกี้เนาะ ว้าวเป็นใหญ่เปิดจะหนาหน่อยเนาะ
จะนาน้อย
จะภูใหญ่
ใหญ่แล้วเนี่ย เนื้อกำลังดีเลยนะเนี่ยสวยๆเลยแบบนี้แหละ
เนี่ยกำลังดี
โอ้ของแฮกวะ
กรอบนอกนุ่มใน
ตกฟางนะตะกอบ
ปรากฏว่า
อันนี้ยังมาหมดเลยนะเจ้า
แฮมซองภูใหญ่
ยังเหลือแถมสองอัน
เนี่ยกรอบนอกนุ่มในจริงด้วยนะครับ
พี่อยากกินแล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวเราให้เขาปอกเสร็จก่อนเดี๋ยวเราชิมคนละภูนะฟัง
อดใจ อดใจอีกแป๊บหนึ่ง
โอ้อันนี้หมวยหรือเปล่า
โอ้
น้องหมวย
เป็นสาวแล้ว
สาวแล้ว
น้องหมวยเป็นสาวแล้ว
ยังไม่ได้เหรอ ตัวแค่นี้อยู่เลยน่ะ
โอ้
โอ้
โอ้เป็นสาวแล้วหมวยหมวยหรอ
หมวยน้องหมวย
จ้า
โอ้โตแล้วอ่ะ
โตแล้วเป็นสาวแล้ว
อันนี้นี่กวางลองจับเนื้อพอ
รู้ว่าสาวที่ไหน
นะ อันนี้จะ
ว้าว เรียบร้อย ค่ะ จับเนื้อเขาได้กิโลกรัม
แล้วแต่กับอันเราบวกกัน อันนี้8 ขีดค่ะ 8 ขีด
8 ขีด
อันนี้ก็8 ขีด
8 ขีด
โล6
โล6ขีด โอ้โห
โอ้อลังการงานสร้างอ่ะ
จ่ายตังค์ด้วยแกนท่านของงานนั่นน่ะแกนท่านกี่บาทอ่ะ
อันนี้เปลือกจะบางหน่อยอันนี้2 โล 8ค่ะ
เท่าใดอ่ะ มันงามเสียดาย
อันนี้360
โอ้ รวมกันเลยเดี๋ยวเอาสองแกนนะ
เอาสอง
อ่ะผมยังจัดเต็ม
อันนี้ 793
มันอันนี้มันเปลือกบางอ่ะ
ร้านนี้
ลูกที่สอง ชิมแล้วก็ได้แล้วมามุมนี้ก็ได้
มาตรงกลางชิมไหม
มาแทะมุมแทะ อันนี้ลูกของเขา
อันนี้เปลือกจะบางหน่อย
บางหน่อย
2 โล 3ได้ไหมครับ
ดูหน่อยจ้า
ขอโฟมหน่อยจ้า
ดูเนื้อหน่อยจ้าโอ้โห
โอ้ แกน้อยกับธรรมดาเนาะ
มาธรรมดานะ
เต็มหมดแล้ว
โอ้ไฟหมอนแต้ทุเรียน
ได้ครับ
พอเป็นโบนี่กับ
อยู่ทางน้องหวยนั่นแหละนะ
แต่ก่อนเจอตัวเล็กๆกันตอนนี้เป็นสาวแล้วครับ
ร้อนเอาแค่มาใส่ สวยๆเลยพี่จีเป็นกองข้างกับสวยเนาะ
อันนี้เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วจ้ะ1157
364ครับ
โอ้ ราคาดี
ต้องชิมนะ ชอบกินทุเรียนไหมหมวย
ชอบปะคะไว้
<laughs> ไม่ชอบ เอาเป็นแม่ค้าไงไม่ชอบกินทุเรียนเลยของอร่อยนะเนี่ย
พลาดเลย
อันนี้คือเล็ก
ว้าว
อันนี้แพ็คใส่ถาดหรือขีดอย่างเดียว ครับแพ็คใส่ถาดอย่างเดียว
น้องหมวยเก็บน้องหมวย
อือหือ
ยังอยู่ข้างล่างแล้วพี่ที่เราดูอะ
เนื้อดีเนื้อดี พวกชมพูเนาะ ของที่เรียนนี่นะ
บ้านเรามีแต่พิเกตเมื่ออยู่บ้าน
เนาะ
โอ้
มีแต่พิเกตอยู่
มีแต่พิเกตอะฝั่งเราอะ
สี่ไปอยู่บนดอยบ้าน
มาสเก็ตอะ
ว้า ว เรียบร้อยนี่300 ปลาย อยากตีทัน
ก็ได้เยอะ
เขาทำฟางธรรมดา
สามารถขายให้คนหน้าเหมือนกันนะเนาะ
อ๋อ
เยอะเยอะอันนี้เปลือกมันบาง
ขอชิมแบบ300กว่าได้ไหม
อ่ะชิม ฟังลุย
บางไหม
ฟังต้องชิมอันนี้รสชาติต่างกันก่อน
ต้องไปตังในไปก่อน
บางเอาไหนเอาเลย
นี่กวางชิมมันใหญ่
โอ้
นี่ อันนี้ก็ได้
แล้วขอเจ็ดมือกันได้เหรอ
อ่ะเดี๋ยวนี้ขอชิม300กว่านะ
นี่เสือ
ยกมาเต็มภูเลย
เนี่ย
กรอบแล้ว
มาเนาะ
แต่ใน
กำลังดี มันๆนะ
กำในของเกียร์
กัดทั้งภูเลย
ของว่าง
ว้าวเนื้อหนาๆเลย
อืม
ได้ห้อง
มาเนาะ
ตอนขาย
หมดแล้ว
กวางร้อนใหญ่นี่เนาะ
ต้องแบบ นี้เนาะ แยกเข้าไป
โอ้กวาง
อยู่กวานใหญ่ยังเลยกะอันนี้เนาะ
ปีเอานี่
ชิมเลย
<laughs> หิวข้าว
2.8 คูณ 100
กำลังดีนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอแยกชิ้นก่อนมันติดกัน
364ครับ
น้องแพ็คเลยนี่ ห่อเลย
นี่แพ็คเลยไหมคะ
จ้ะ
อ่ะ นี่เจ้า
ก่อนจ้ะ
1 เม็ดเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวขอก่อนนี่แป๊บนึง
ใหญ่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 
แก
ขอชิมมันนะเจ้า
เม็ดนี้ได้ไหมครับ
หวานก็
อืม พอดีเลยอ่ะ
แบ่งให้มาใจหน่อย
หวาน กรอบนอกข้างในนุ่มแล้ว
ดู
หวาน
ขอชิมอันใหญ่ได้ไหม
ลำเจ้า
อ่ะ
อันไหนดี
อันนี้เดี๋ยวเอี้ยงกี่ตัว
<laughs> ไอเบียร์ต้องบอกมันแตกต่างกันยังไง
นี่นะ
แม่น
อันเดียวคนละครึ่งหรอ
ผ่าเกินแล้วเหรอมีด
อืม
อันนี้แบบ
เหมาะแล้ว
ลูกใหญ่นะเมื่อกี้ไปทิปชิมมันอันเล็กไปแล้ว
ต้องผ่าดูเนื้อดูเม็ดมันเหรอ
ตังมันก็
นี่อร่อยแล้ว
<laughs>
<laughs>
อันนี้เด็ดอ่ะ
นี่เด็ดอ่ะ
เนื้อเป็นผ่าเนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะดูเนื้อหน่อย
เด็ดมาก
โอ้
เละเละเร็ว
เอาเลยกัดเลยกัดทั้งคู่เลย กินเลย เด็ด
คนเยอะมาก
มาละโอ้ของมันลุ่มแล้วเฮ้ยเอาน้องเก็บ
คนลุมซื้อเยอะมาก <laughs> ไอ้พวกนั้นได้แกเนาะ
ครับโอเค
อ่ะกินเรือน้องกวางเนาะ
เดี๋ยวเราเดินดูตลาดนิดนึงเนาะก่อนกลับ
เหมาะขนาดแล้ว
ค่ะ
อ่ะได้แล้วครับก็มาอุดหนุนน้องๆที่รู้จักกันนะขายดิบขายดีมากโอ้สาว
พอจะไปเจ้าอื่นไป
ครับ
สุดยอดมากครับ
ต้องแวะ
ฮะ
นี่
ตอนแรกอย่าเลยไปดูก่อนเนี่ยหรอก
<laughs> ตอนแรกจะไปดูเจ้าอื่นแต่พอดีรู้จักกับน้องเขาก็เลยอุดหนุนเลย
อุดหนุนเลย ฝากเบอร์ไว้หน่อยสาว
ครับ
เพื่อหาร้านมาเจอฝากเบอร์ไว้หน่อย
เบอร์0853312734เนี่ยเป็นไทยหน้าป้ายเลยนะ
ครับ อ๋อมีป้ายด้วยได้เลยเดี๋ยวถ่ายป้ายนะ
ได้เลย
เออไทย
ครับ
ขายดิบขายดีนะ
ป้ายเลยโปรโมทโปรโมท <laughs> คัรับ
ขายดิบขายดีนะคร บนี่โอ้โหพ่อเลี้ยงออฟครับ ป้ายอยู่ตรงนี้นะ อ๋อนี่ไง
247ครับ
เกรด AAA Triple A เลยนะครับเบอร์โทร
ป้ายเราเละๆเลย
ครับอ่ะ สุดยอดบริการข้ามในการซื้อทุเรียนในวันนี้นะครับ โอ้โห สมใจอยากครัวคุณเองแล้วก็น้องกวางละ สมใจอยากก็ยัง <laughs> น้องกวางอร่อย
ต้องมาหมดเนื้ออันใหญ่
ยัง
นี่แฮมพู
ขนาด
ตั้งแต่กินมาปีนี้ถูกใจไหม
ใจ
ถูกใจเนาะ
ใจแล้ว
น้องกวางว่าแอบไปซื้อเองบอกว่าไม่ถูกใจแต่ที่เนี่ยถูกใจกว่าอย่างนี้ต้องจัดต่อเนาะ
มีเยอะต้องตั้งเลือก
<laughs> ครับ
อันใหญ่เลยแล้ว
ครับผม
สุดยอดแล้ว
ฟินๆเลยอ่ะ
จะเป็นกล่องก็มี
ครับ
อันนี้โล่งของพี่เอลป่ะ
จ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับนี่ขายดิบขาย
ครับ
ครับ
ดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับ หลังจากที่ซื้อทุเรียนเสร็จก็มาแวะเดินดูตลาดนิดๆหน่อยๆนะครับก่อนเดินทางกลับนะครับ
กาดเมืองใหม่
ครับมีของขายหลายอย่าง
ขายผลไม้ ขายผัก
การเมืองใหม่นี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของผลไม้หรือเปล่าครับผลไม้จะเยอะนะครับ
เจ้า
อาหารโค้ดเนาะ
อาหารสดผัก
ครับ อาหารสดผักผลไม้
อันนี้เหรอครับอ๋ออันนี้ไทย
โอ้นี่ชะนี เป็นชะนีไข่
สดสาวโบฮะ
โอ้โห ดูเนื้อสวยๆเลยครับ ครับ
ไปค่ะตอนแพ็คเหรอคะ
ได้ครับ
ครับ
สุกพอดี อันนี้ของระยอง
ครับ ทุเรียนระยองนะครับ
หมอนทองระยอง
ครับ
แต่มาที่นี่จะถูกกว่าข้างนอกหน่อยเนาะข้างนอกอาจจะ180
ครับ เพราะว่าเรามาซื้อถึงถิ่นถึงที่นะครับ
มันเป็นแหล่งผลไม้อะเนาะ
โอ้ เคยกินนะเนี่ย เธอเสวยแกล้ำกว่า
คนนี้ยังจัดลาบ
ใจกรอบนะ
เข้าถุงหน่อย
ตลาดก็ยังถือว่ามีความคึกคืนอยู่นะผู้คนก็ยังมาจับจ่ายใช้สอยเยอะนะแต่ต้องป้องกันนะใส่แมสล้างมือนะครับ
สวยค่ะ
อุดหนุนก่อน
ลำนะเนี่ยจะเสวยแกเนาะฟังเนาะ
ครับ
มัน
น้องกวางเดี๋ยวต้องจัดอีภูนะ
แม่
<laughs> แน่นอนเนาะ
จะได้รอดทำหน่อย
เดี๋ยวจะได้รถต่อเนาะ
แน่นอน เจ้าตะกี้หน้าร้านคนผู้ผ่านมาได้
ครับ ใช่ใช่ <laughs> ได้เลย
อันเดียวบอน้อง
น้อง
เอาครับ
2 โลแล้วค่ะ
ครับ
52 บาท
หอมทุเรียน
ไทยเนี่ยกับนักขนาดนี้
โอ้กล้วย
ดูไส้แขนเท่านี้
อลังการงานสร้างมากครับ
ใหญ่ก็เฮียดูมือเอง
แกมือนี่กัดเลย
ครับ อันนี้อะไรหมอนทองระยองครับ
หมอนทองระยองนี่ ตลาดสวยดีเนาะ
ครับ ไปน้องกวางเดินดูอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนเดินทางกลับครับ
ฝั่งนู้นขายของไปเป็นถุงนะกวาง
ครับ
ขายส่งอ่ะดู
อืม
เรียมากมันเนี่ย
อ๋อ โอ้โซนผลไม้เยอะแยะเลย สวัสดีหมู ครับ
เหลืองอาราม
จะปิ้งเอาหมอมองให้ยายพร
ครับ
ผ้าไทย9 บาทโล9 บาท
โอ้น้องกวางนักก็
ได้เจ้า
ได้ยังนะ
เติมพลังไปละ
<laughs> ครับเติมพลังเนาะโอ้กระชายกระชายนี่ต้านโควิดนะ
เอาอะไรดีคะ
ขิงก็มีกระชายก็มีนะ
ไหน
เอาไหม
ไม่เอาถึงโลได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอาเท่าไหร่ก็ได้
<laughs> สาวๆอุดหนุนกระชายก่อนครับ
ครึ่งโลก็ได้มั้งน่าเยอะไปก่อน
ต้องลองจังเนาะ
น้ำยาเนาะ ถ้าเราช่างดู
ขิงเขาก็มีนะ
ครับ
จ้า
เอาเท่าไหร่
ลองเกิงโลก่อน
ลองเกิงสัก
ครึ่งโลอ่ะ
30 บาทพี่ใส่ใจนักน้ำยาปลา
โอ้ไอติม
เรียนคอ
แล้วก็
เฮ็ดพอ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะนั่นเองครับ
โอ้เหรอ
ขาวๆเลยหรือเปล่า
150 บาท
นี่
โอ้ลูกไหนมาดอยไหนมาเจ้า
ฮะ
เฮ็ดพอไม่ตังใดค่ะ
ของเช็คดาว
เชียงดาว
เชียงดาว
มาจากเชียงดาวเนาะ
โอ้โห วางหนังนี่
น่าสนใจเนาะ
อันนี้ สัน
เฮ็ดพอเจ้า
โอเคไป
เอาข่าวเลย
ข้างในเป็นตลาดผักพี่เบียร์ เบียร์จะได้ผักอะไรจัด เห็ด
เห็ด
ยาวไปนู่นเลยนะ น้ำยาปลาใส่ของหาของสด ซื้อครัวไปทำเลยก็ได้ ปลาทูเนี่ยนอนเอาปลานิ้น
ตัวเองจะซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารนะครับ
ไอเจเอาของมาฝากทำแล้ว
ครับ โอ้ตลาดมียาวของนู่นเลย ปกติน้องกวางเดินบ่อยไหมเนี่ย
บ่ค่อยได้มาเจ้า
บ่ค่อยได้มาเนาะ
พ่อบ้านปลูกผัก
โอ้ใช่ใช่พืชผักสวนครัวน้องกวางเยอะมาก
แม่เจ้าส่วนมากแม่จะปลูกอยู่บ้าน
ครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เดินตลาด
เจ้าบ่ค่อยได้ซื้อเจ้า
ส่วนใหญ่จะเอามาขายมากกว่า
แม่น
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวให้สาวๆมาอุดหนุนหาวัตถุดิบกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะรังสรรค์เมนูในยามแลงนี้ครับ
เจ้า
เลยครับ
มะนาวผัก โอ้โควิด ดูแล้วเนาะ ยังพอแล้ว
อะไรคะ
ก็เดินทางประจำ ตลาดหน้าเดินพี่เบียร์
ครับ
ใหญ่เนาะตลาดนี้ โซนทะเลไปดูปลากระพงใกล้ๆมั้ย
โอ้ปลากระพง
สดๆเลย
ครับตัวใหญ่นะ
ตอนนี้ ซื้อไปเลยบอก แม่ถูกสั่งซื้อเราซื้อไปเลยบอกน้ำยา สองตัวเจ้า
โอ้อุดหนุนละจะทำน้ำยา
อะไรจ้ะ
น้ำยาปลานิล
ครับ
สองตัวนะคะ
แกงก็น่ากิน
จ้าถูกเลย หอยก็มี น้ำจิ้มก็มี
ครับ ได้แล้ววัตถุดิบต่างๆ
เนี่ยนี่ไม่ได้นี่ก็ได้
ครับ
สำหรับไปตลาดพักน้องเบียร์เนาะ
ครับ
ตัวนี้กับปลาซอส ตัวถึงต้อง ปลาสดสด
ปลาก่อย5 บาทเจ้า
ปลานิลปลาดุก5 บาทนะเบียร์
ครับ
ฮะ5 บาท
โอ้เยอะมาก
ใหญ่มาก
ครับ
เอาผักชีไปหน่อยไหม5 บาท
ครับ จัดเลยครับ
แต่บ้านแต่เมืองแต่
15 บาท 15 บาท อันนี้15 บาท
15 บาท
ถูกอันนั้นใส่บัวเคยเห็นก็ ใส่บัวสัก5 บาท
ครับ ของนอกพื้นที่เนาะสายบัวกระเจี๊ยบเนาะ <laughs> ครับขอบคุณครับ อ่ะ ตามหาวัตถุดิบต่างๆ
อันไหนซอสมานี่ มาใหม่ๆเดี๋ยวนี้ กี่คนอะครับสามถุงอะไรอะ
โอ้โหปลาหมึก <laughs> กวางชอบปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกปลาหมึกเอาโลละ20
อืม
บาท ละ20 บาท
เอาสามถุง ค่ะ ซื้อขนมจีน
ขนมเส้น
ครับ ครับหลังจากที่ซื้อวัตถุดิบต่างๆเดี๋ยวครัวคุณเรื่องจะมารังสรรค์เมนูนะครับทำเมนูอะไรครับ
เจ้า ตอนนี้เขาได้วัตถุดิบครบละ
น้ำยาปลานิล
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปเอาวัตถุดิบจากพี่เจนะครับลูกชิ้นเนาะ
เจ้า
น้องกวางชอบน้ำยากะเจ้า
เจ้ากินได้เจ้าได้หมด
กินได้เนาะ
2 โล
ที่แน่มีกระชาย
อ๋อ
ตัว
ครับ
ต้านโควิดเจ้าช่วงนี้
เอาของป้อมมาเป็นครับ
จัดไปครับยังไงขอขอบคุณน้องกวางมากๆนะครับไป
เจ้า เจ้า
เดี๋ยวไปทำอาหารกันก่อน